สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะวันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็มาพบกับตัวเลขเด่นประจำวันนะคะแล้วก็บรรยากาศใต้ร่มไม้เหมือนเดิมนะคะซึ่งวันนี้ก็อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะแล้วก็หลายๆท่านนะคะก็ที่ได้ติดตามชมอาจารย์มาก็ได้รับโชครับลาภกันไปนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆแบบนี้ไปทุกๆวันเลยค่ะวันนี้เราก็มาเริ่มดาวเด่นประจำวันได้เลยนะคะดาวเด่นดวงแรกของวันนี้นะคะ ดาวเก้านะคะดาวเก้าหรือดาวพระเกตค่ะอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกนะคะดาวเด่นตัวต่อไปดาวสี่ค่ะ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนเกาะอยู่นวางลูกที่ห้ามีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดนะคะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวต่อไปดาวห้าค่ะดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปดาวหนึ่งค่ะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นะคะอยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นมหาอุดเกาะอยู่นวางลูกที่เก้ามีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หกมีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางค่ะและเป็นประจำทุกๆวันอาจารย์ก็จะจับจาก หกตัวให้เหลือสี่ตัวนะคะตามที่อาจารย์ชอบนะคะห้าค่ะดวงแรกนะคะ เก้าค่ะ หนึ่งนะคะ ศูนย์ค่ะ แล้วก็ เก้ากับหกนะคะเป็นเลขเดียวกันค่ะ และวันนี้เด่นนะคะวันนี้อาจารย์ให้เก้านะคะเอ่อห้าเก้าหนึ่งศูนย์อาจารย์ให้เด่นเก้านะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะตัวเลขตัวเลขหายไปค่ะโอเคค่ะวันนี้อาจารย์ให้เด่นเก้านะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะพิจารณาแล้วก็นำไปวิเคราะห์แล้วก็ขอให้เฮงๆรับโชคนะคะตัวเลขที่อาจารย์บอกไปในแต่ละวันอย่างที่บอกค่ะสามารถเสี่ยงโชคได้ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงดึกได้เลยวิเคราะห์เอาตามที่เราชอบนะคะบางท่านก็ จับเก่งค่ะ จับจนแบบ แตกบนแตกล่างแตกทั้งแต่เช้าทั้งหุ้นทั้งอะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรนะคะ ให้รับโชคแบบนี้ไปทุกๆวันขอให้มีค่ากับข้าวทุกๆวันไปเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวัน คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลย อาจารย์ตอบทุกคำถาม แล้วก็ตอบทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้นะคะ วันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศใต้ร่มไม้ ซึ่งก็เริ่มจะร้อนแล้วค่ะ ก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ